ท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่น้องก็กำลังจะมาแห่พนมหมากเนาะกำลังรอความพร้อมกันเหมืท่านผู้ชมครับอีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ประกอบพิธีนะครับด้วก็มีข้าวหลามด้วยข้าวหลามทะเลบริมัทชาตินะครับบริมัทชาติหรือข้าวบุญพระเอกนั่นเองนะครับ ก,ก็จะมีสมุดประรัทประกอเป็นหลักนะคระ<อ>ับผ่อนหน้าแต่ละคุมก็จะรวบรวมเข้าหลามแล้วก็มีของมีขนมมีข้าวต้ม เรารวบรวมแต่ละหมู่ละหมู่คุ้มแต่ละคุ้มก็นามาอานาครับคือตามประเพณีปฏิบัติการสืบทอดมาพี่น้องก็จะประกอบพิธีในกรณีที่มีบุญเทศหายชาติหรือบุญขวเวทนั่นเองนะครับจะมีนี่ก็คือหมากนั่นแหละคือเรียกพนมหมากาะะมภาษาเขมรภาษาท้องถิ่นอีสารใตุ้รินบ้านปริงนะครับนี่ก็จะมีองค์ประกอบ แลหลายอย่างเนาะเราก็ต้องถามผู้เชี่ยชาญคนทักคนแก่บรมบรมราณนำทำปฏิบัติมานี่ก็คือหมากจริงๆภาษากัมพียกพนมหมากพนมมาพนมหมากเนาะ,ะก็จะมีเรื่องเคียงดอกไม้ทำเป็นสมุดดินสอไม้ขีดบุหรี่ผูกแล้วก็ม้วนถามนี่คือพนมหมากนั่นเองแล้วก็พอได้เวลาก็จะเห่<อ>นับ รวบรวมกันประกอบพิธีที่วัดกันนะครับตอนนี้กําลังรอความพร้อมอยู่นะฮะสายจารับพิธีก็กําลังรอเวลาที่จะประกอบพิธีในลําดับต่อไปนะครับค,คุณนี้ก็นจะมีเทิเดสดงนพระธรรมเทศนานะครับแล้วก็ห้ามเหล่านี้ก็จะนําไปแจกนําไปให้ศรัทธาที่มารูมฝังพระธรรมเทศนา หรือแขกผู้ศรัทธาที่มาร่วมฟังพระธรรมเชศนาจากมู่บ้านอื่นที่เดินทางมาร่วมฟังทีนี้ก็มาร่วมบุญแหละนะเนาะก็จะนำข้าวหลามบางส่วนจัดเป็นของจำรวยให้กับบรรดาแขกพี่น้องที่ศรัทธาสายทานศรัทธาที่มาร่วมบุญนำไปติดตัวกลับบ้านไปไปบริโภคไปกินสารประทาน ตำนหนับต่อไปนะครับนี่คือข้าวหลามล้วนเลยผลิตจากฝีมือของพี่น้องจ,องจากชาบ้านเรานั่นเองบางท่านอาจจะไม่สะดวกทำเองก็ซื้อเอาในการจำหน่ายในการที่เขาทำขายอยู่ก็อุดหนุนซื้อตามแม่ค้าผู้ขายที่ทำขาย mm. เห็นไหมท่านผู้ชมคำว่าพนมหมากก็จะประกอบกด้วยหมาก ทุกอย่างเลยให้เชี่ยวฮนม,มารตอนนี้หลวงพ่อก็ได้เดินทางมาที่ศาลาการ,รเปรียนเป็นที่เรียบร้อยรอพิธีที่จะปฏิบัติพิธีศาสนะต่อไปนะครับพธิธต่อไป,ปนนี้ก็พี่น้องกํกำลังรอกล้วยก็ประดับประดาสมมติเป็นป่าหิมะพานนั่นเองที่นี่จะแสดงพัะธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดกนะครับ น้องก็มาร่วมกันเนี่ยแต่ละหมู่นะครับก็จะถักกุ้มละกุ้มก็จะจัดเป็นข้าวหลามนำมาสมทบที่วัดนะครับเนื้โหเยอะๆเลยแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำเองด้วยแล้วก็ซื้อบ้างทำํำเองบ้างนะครับทำเองซะส่วนใหญ่แล้วก็ซื้อบ้างมาให,ให้ให้ได้ประกอบพิธีรวมกันนะครับ ตอนเช้าเด็กๆท่านเด็กๆลุงลุงกัเจอเดงกๆน่าับบว่าโม้ดูไปรักครหนุ่มมเหรอไอ้ลุงก็เลยไอ้ลุก็เลยสรางเคอที่รังกรรังร อันนี้จะแห่อันนี้จะแห่รอบรอบสลาดนี่เนาะอ๋อแห่จะแห่

ปกาคีนมะโนัมมังนลิทิเตสาคนาปสักาปสกาคนาลิตตาวะนาลาานาเตปาปินเน จบท่านผู้ชมท่าที่ไม่สะดวกเดินก็จะนั่งรอในศาลานี่แหละท่านผู้ชมแล้วก็ค่อยำทำพิธีร่วมกันพร้อมกันนะครับ จบสามรอบนั่นเองท่านผู้ชม <c oughs> ต่อไปนะครับจะรัตนาสินทรัพย์ารพัฒนาพระประวิศก็เชิญพุทธมนต์บุญระดับต่อไปนั่นทุกท่ครับข้ากับภาพบรรยากาศเนา,านะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ที่นี่ก็ข้าวลาดเนาะรามอะไรทำเองเนาะ<อ> อมีถำเป็นจ้า,ามอมทำดีนับพ่อร้อที่ไหนครับโอ้มันโดนนม่ะนะมันเปิดไม่ได้ ครับก็มีการรับฟังเนี่ยๆ <laughs> โอเคไม่ชมอบครับเกี่ยวกับบรรยายกาศวันเฉลิมเนี้เด้อผิดภาพประการใดก็ต้องเข้าไปใ่ล็อกครับวันจันทร์ในคลิปถัดไปลำตัดไปขอฝากและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อ